สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบ่าวไก่ Channel ครับ
กับสาวหนึ่งคนงามค่ะ
มามื้อนี้ครับ มีเวลาเดี๋ยวมานั่งกินข้าวครับกับพี่กับน้องนะครับส่วนกันกินข้าวมื้อนี้เฮานะครับอ่ามื้อนี้ก็ส่งแดดๆนะครับแดดแห้ง
แดดแจ่ม
นะฮ้อนคักนะมื่นตาปัวครับอู้แดดว่าซั่นนะครับมื้อนี้มีเมนูครับ เมนูมีบ่หลายอย่างดอกครับมื้อนี้ก็สิมีอิหยังแหน่นี่
มีลาบหมูค่ะ แล้วก็
อืม
ป่นปลาทูตำบักถั่วขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าบองแม่สมนึกค่ะปลาร้าบองแม่สมนึก อันนี้แบบแบบดิบค่ะ อันนี้แบบสุกแล้วก็
อันนี้น้ำตกเด้อ
หมูน้ำตก
บ่แม่นลาบเนี่ย
ต้ม ต้มหน่อไม้เนี่ย
หน่อไม้อิสุอุ
บ่าว บ่าวไก่เพิ่นเคี่ยนไว้แล้วเพิ่นก็ต้มไว้ถ้าซุปว่าซั่นก็เลยมากินกับป่นก่อน
ว่าสิอุว่าสิซุปพู้นล่ะนะมื้ออื่นพู้นล่ะนะต้มไว้ซะก่อนให้มันจางลงซะก่อนมาพี่น้องป่นปลาทูพี่น้อง
มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน
ป่นปลาทู
แซ่บๆนำกัน
อืมน้ำตกน้ำตกหมู
ข้าวเหนียว
บักกอกเพื่อเก็บไว้แค่โอ้ <coughs> สักเก็บเที่ยสิบโลพู้นแหละแต่เราเอามาใส่ช่องฟรีซไว้บักกอกเพื่อตำส้มก็ <coughs>
อืม
เมื่อกี้เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องพอพอดีอั่นเพิ่นตัดหญ้าอยู่เสียงดังอืมเพิ่นเซาละเพิ่นไปกินข้าวละก็เลยได้เฮ็ดคลิปได้
กินเปล่าๆเลย <laughs>
อืม ถ้าเป็นป่นปลาดุกแฮ่งสิแซ่บ ปลาดุกมันบ่มี บ่ได้ออกไปตลาด
อืมแซ่บอะ ปลาทู
ตำแตง ตัวนี้บักถั่วหลาย หน้าหน้าบักถั่ว อันน้ำตกนี่ บ่าวไก่บ่ได้ ย่างเด้อนะบ่ได้ อั่น ทอดคั่วสุกนะ เออ บ่ได้ทอดบ่ได้ย่าง แต่ว่าเราต้มเอา ต้มให้มันสุกมันก็สิไวกว่า นะครับเฮ็ดแบบสุก ต้มให้มันสุกแล้วก็เราก็มาซอย แล้วแต่ผู้มักครับ อืม คันผู้มักทอดก็ ทอดให้มันสุก อืม คันอยาก อ่า เฮ็ดแซ่บแซ่บกินแบบ อืม นุ่มในแข็งนอกก็ นึ่ง พอนึ่งสุกแล้ว เราก็ <coughs> เอาไปดาดกระทะให้มัน เหลืองให้มันกรอบ แล้วก็มาซอย บัดนี้มันก็สิกรอบนอกแข็งในนะครับ อันนี้เฮ็ดน้ำตกซื่อนี่ก็แซ่บนะครับ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดฟ้าวๆนะ นะ เพราะว่า หิวข้าวนะครับ ต้ม ต้มพอมันสุกแล้วเราก็มาซอย ซอยแล้วเราก็มาโซะนะ บ้านเราก็เอิ้นโซะเนาะ ทางบึงกาฬทาง อืม โซะ โซะนี่คือโซะใส่ครกนะ อืม ทางบ้านบึงกาฬก็เขาสิว่าโซะนี่ล่ะ บ้านเรานี่ก็สิตำใส่ครกนี่ล่ะไป อืม ตำตำตำให้มันอ่อนลงนะ อืมคือโซะหมูโซะ อืมก้อยหมูหมูเหนียวจั่งซี้โอ้แซ่บนะ
กินบ่ปากเลย
อืม
หิว
แดดแรงมื้อนี้แดดคัก <coughs> ตั้งแต่แดดตั้งแต่หกโมงแหมป๊าดเปิดหน้าต่างมาปะโถมาแดดคักแดดแน่แท้อืมมื้อนี้คือสิร้อนคักอยู่มื้อนี้เมื่อวานนี้ลมก็คิดว่าฝนสิตกมันบ่ตกลมรอบหน้าค่อยสิป่นปลาดุก
ลาบบ่ได้
รอบนี้เอาปลาค่ำปลาทู
ลาบบ่ได้เลย
อืม
นี่ใบแกม ได้ใบแกง
อิหยัง อืม น้ำ ต้องเน้นข้าวเหนียวพี่น้อง บ่เน้นข้าวเหนียวบ่อยู่นะ คันบ่เน้นข้าวเหนียวนี่เว้ย อืม น้อยเฮ็ด เฮ็ดนี่ก็ก็แยกก็เอาอีกแล้ว หิวอีกแล้ว อืม ต้องกินข้าวเหนียวนะบ่าวไก่ เพราะว่าทาง อืม สาวหนึ่งที่ทางบ้านเขานี่ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นข้าว ข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวก็บ่หลายคือ ส่วนมากจะเป็นข้าวเจ้ามากกว่า มาก็มาไว้ อืม มาไว้ก็ฮอดแลงก็พอดีนะ มาไว้ทีละห้าหกถ้วย อืม ถ้วยน้อยถ้วย เพราะว่าคันมาแล้วบ่มีผู้ใดกินนำนะครับ ส่วนน้อยคนสิมากินน่ะนะ ก็เลยต้องมาพอดี
หือ <chuckles> พี่น้องหลาย
อืม อืม เทิงกินเทิงห่อติ
อืม
อากาศ <coughs> แดดๆจะบ่ร้อน น่าจะเป็นสวยๆร้อนนะครับ อืม เขากำลังสิเริ่ม ทางหลังกำลังเริ่ม เพิ่นเริ่มไถนานะครับ อืม สิปลูกข้าวกำลังเริ่มนะครับ มื้อเช้านี้พอดี อั่น เพิ่นมาตัดหญ้านะ เพิ่นมาตัดหญ้าไปเลี้ยงวัว บัดนี้มันเสียงดัง บ่าวไก่ก็เลย อ่า ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ หิวอยู่ <laughs> รอเคียงมันดับก่อนเสียงดังมาอยู่ใกล้ๆนะ
อิ่มแล้ว
พอแล้วเดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว อยู่แล้ว รอเมนูใหม่นะครับ น่าจะเป็นเมนูหยังเนี่ยตอนแลงเนี่ย เฮ็ดแลงเฮ็ดเมนูหยังนี่ฮึ
อืม รอหมู่ก่อน หมู่สิมาซุมข้าวนำ
มื้อนี้สิมาซุมข้าวนะครับ
หมู่สิมากินข้าวแลงนำค่ะ
เราสิ แม่น เอามื้อ เบิ่งเมนูก่อนนะ มีหยังแซ่บๆมื้อนี้ บ่หมูก็ไก่นี่ล่ะมื้อนี้แนมเบิ่งแล้ว แล้วค่อยสิได้มาว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง หน่อไม้ก็หน่อไม้ อั่น ว่าสิอุนะ ว่าสิอุ ว่าสิซุบ แกงได้แกงแล้วนะพี่น้องนะ เมื่อกี้บ่มีเวลามานะครับ มานั่งเฮ็ดคลิปนะครับ โอ้ ยาก งานยาก งานบวช ยากหลายอย่างครับ ก็เลยบ่มีเวลานะครับ อ่ะ แล้วแล้วนะครับ ก็กลับมา อืม เฮ็ดคือเก่านะครับ อืม คือเก่า ได้เวลาเฮ็ดคือเก่าละ
คือกินหลายแท้
เคี่ยนหน่อไม้ตอนใหญ่
อืมแข็ง
<laughs> เมื่อวาน ไว้เคี่ยนตอนน้อยแหละมันเฮ็ดสองคนอ่าแนวเคี่ยนมันมีอันเดียวนะบัดนี้เวลาเราเอามีดเฮ็ดมันก็สิเป็นเปียงใหญ่ไปนะครับ
บ่ตัดด้วยเนาะ บ่ได้ตัดแม่นบ่
บ่
อืม อืม แซ่บ
อืมหมดมื้ออันเสียงหมานี่อ่าเป็นหน้าเพิ่นหมดมื้อหมดคืนทั้งเห่าทั้งหอนได้เวได้เป็นเวลาหน้าอืมเป็นช่วงเพิ่นอ่าหมดคืนนอนก็บ่ได้
พออยู่ <laughs>
กินข้าวมื้อละติ๊บ
บ่แม่น
กินข้าวมื้อละหม้อนะหม้อหุงข้าว
อืม อืม
หุงไว้เทื่อละสามถ้วยสามถ้วยหมดซุมื้อ
หมดซุมื้อ
กินข้าวมื้อละห้าคาบ
<chuckles>
อ่าใหญ่กว่าผัวอีกพู้นน่ะไปว่ากันไปนะครับพี่น้องอืมขอบคุณ
<chuckles> กินแซ่บเนาะ <chuckles>
อยู่ดีมีแรงกันสุผู้สุคนครับส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับมาเบิ่งเมนูว่ามีหยังมื้อนี้นะอืมมื้อนี้ก็สิมีเมนูอยู่ดอกนะครับว่าสิไปเฮ็ดแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกันกินนะรอฟังหมู่นำก่อนครับไปผมกับสาวหนึ่งมื้อนี้ก็ลำลาก่อนพี่น้องครับฝากนำเด้อครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆครับฝากอันแจ่วบองปลาแดกบองแม่สมนึกนำแน่นะครับอืมฝากกดติดตามครับไปเบิ่งคลิปให้นำเด้อคลิปตลกครับผู้บ่าวไก่ Channel กับสาวหนึ่งคนงามนะครับอืมมีมีสองมีสองช่องเด้อนะครับนะมีสองช่องช่องบ่าวไก่ Channel กับช่องสาวหนึ่งคนงามฝากไว้นำแน่ฝากกดติดตามฝากครับกดติดตามฝากกดเป็นแรงกำลังใจกันนำครับมื้อนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ